สงสัยอยากเป็นช่างตีเหล็กนะครับ เนี่ย
ถ้าเราถ้าถ้าเกิดเราโบกฟืน
เดี๋ยวผมไปเอาเตาเตาตีเหล็กก่อนนะครับอยู่บ้านปู่ผมนะครับแต่ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องมือเหลืออยู่นะครับ
เดินได้ค่ะละ
เครื่องมืออยู่
แล้วทีนี้ขวดเราติดกับขวดไม้ใช่ไหมทำไงได้ตีลงไป ตี
แต่นี่ไม่ใช่ตีเหล็กนะครับ
แล้วเราค่ะหอหอนี้มันหนาใช่ไหมแล้วเราก็ตีไป
ผ่าฟืน เออ
แล้วเราหาฟืน
เออ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนหาได้เยอะกว่านี้นะครับ
นี่นะครับ นี่ผ่าฟืนเออ
ตอนตอนนี้ คนขโมยไปใช้
ตอนนี้
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็มาช่วยกัน
ใครจะขโมยไปใช้
เรา
บ้าก็เราใช้ไงอ๋อทีแรกก็นึกว่าตีเหล็กนะครับไม่ใช่นะครับผ่าฟืนนะครับ
ไม่หาไม่ได้ไม่มีฟืนใช้
เออไม่ผ่าก็ไม่มีฟืนใช้นะครับ
ไปค่ายลูกเสือ
เออไปค่ายลูกเสือ ไฟแช็กไม่เอานะครับไปค่ายลูกเสือใช้มือหมุนหมุนหมุนไม้เอา
ไม้มันมีสกิล
เออหมุนกับไม้มันมีสะเก็ดไฟเห็นไหม นี่นะครับปปสามนะครับนี่